ครับตอทอสองครับ มีตอทอสองครับเข้าธนบุรี หนึ่งสี่หนึ่งหกครับขบวน ครับเข้าโรงรถจักรธนบุรีครับ แล้วเข้ารางหนึ่งนะฮะ เข้ารางหนึ่ง ลากริ้วมา ครับมาแล้ว ออปศูนย์หนึ่งครับ ครับ เข้าโรงรถจักรนะครับเติมน้ำมันนะครับ ครับขออภัยด้วยนะครับไม่ใช่ตอทอสองครับ เป็นอปศูนย์หนึ่งนะ